สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยค่ะท่านประธานคะสำหรับมาตรา ยี่สิบสี่ นี้ของกระทรวงศึกษาธิการนะคะดิฉันเองได้ขอสงวนคำแปรยติปรับลดนะคะเป็นร้อยละห้าค่ะสาเหตุที่เราเองต้องมาทบทวนกันนะคะเมื่อเราได้อภิปรายกันเมื่อวาระหนึ่งถ้าหากทุกท่านจะจำได้ว่า เรากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยค่ะถูกปรับลดงบประมาณไปแล้วแล้วทำไมเราถึงต้องปรับเพิ่มคะเพราะว่าเมื่อไปดูในเนื้อในแล้วเนี่ยค่ะดิฉันเองได้รับฟังจากกรรมาธิการอนุกรรมาธิการนะคะที่ไปดูในรายละเอียดของเรื่องของครุภัณฑ์ต่างๆก็พบว่ามีราคาที่แพงเกินจริงไปจริงๆนะคะแล้วก็จึงเป็นเหตุผลว่าเพราะอะไรเราเห็นว่ายังมีไขมันนะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นที่เราเห็นว่า หากปรับลดในขณะนี้ก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนอื่นได้ในเวลาเดียวกัน ท่านประธานคะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะดิฉันเห็นว่ากระทรวงศึกษาก็เป็นกระทรวงหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรครูที่จะทำหน้าที่ในการดูแลเยาวชนหรือนักเรียนหรือแม้แต่นักเรียนเองก็ตามที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดจากสถาบันการศึกษาแต่เราจะเห็นว่าในยุคนี้เป็นยุคที่กระทรวงศึกษาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกระทรวงที่มีการคอร์รัปชันสูงสุด ดิฉันไม่อยากให้คำกล่าวอ้างนี้เป็นจริงแต่ก็เป็นที่กังวลใจเมื่อเราได้เห็นตัวเลขงบประมาณต่างๆที่ได้ขอเข้ามาแล้วนั้นมีความไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันอยากที่จะให้ทางกรรมาธิการนะคะรวมถึงทางท่านสมาชิก ในนี้นะคะได้ตรึกตรองแล้วก็ได้ดูในส่วนเนื้อหาตัวเลขที่เราได้เสนอกันเข้ามาว่ามีความเหมาะสมหรือควรที่จะตัดเพิ่มได้อย่างไร เมื่อเรามาบวกกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบันนี้นะคะมันยิ่งฉายภาพความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยมากขึ้นในยุคที่เราให้นักเรียนเรียนออนไลน์กันที่บ้านแต่หลายๆครอบครัวยังไม่มีเครื่องมือสื่อสารให้เด็กได้ใช้อุปกรณ์เหล่านั้นได้อย่างเต็มที่รวมถึงที่ดิฉันได้เคยอภิปรายในห้องของงบประมาณนะคะว่าเด็กบางคนต้องออกไปเรียนกลางทุ่งกลางนาเพื่อที่จะหาสัญญาณของอินเทอร์เน็ต และดิฉันก็ต้องกล่าวไปถึงค่ะว่าในขณะนี้ทางรัฐบาลเองก็ยังไม่มีนโยบายที่เกี่ยวกับการหาเครื่องมือในการที่จะมาใช้ในการเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับเด็กได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ทั่วถึงเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจค่ะท่านประธานปัญหานี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วในเรื่องของความเหลื่อมล้ำแต่เรากลับไม่เคยนำปัญหาเหล่านั้นมาแก้ไขให้ตรงจุดและก็ถูกต้องเลยมันทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นยังคงซ้ำซากอยู่ และดิฉันก็ไม่ทราบว่าทางรัฐบาลเองจะนำคำแนะนำของพวกเราไปปรับแล้วก็แก้ปัญหาเหล่านั้นหรือไม่ ท่านประธานคะ ดิฉันจึงขอแนะนำว่า ในขณะนี้นะคะที่มีการหยุดเรียนกันนะคะซึ่งก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะสามารถเปิดเรียนได้เมื่อไหร่โรงเรียนก็จะมีบุคลากรเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาทำหน้าที่ในการสื่อการเรียนการสอนนะคะแบบออนไลน์แต่ก็ยังมีพื้นที่หลายๆโรงเรียนที่สามารถที่จะปรับปรุงนะคะใช้เป็นส่วนของการช่วยเหลือผู้ที่ติดเชื้อโควิดทำเป็นสถานที่พักคอยระหว่างรอการรักษาได้ดิฉันต้องขอแนะนำทางรัฐบาลนะคะได้ใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ให้ได้อย่างเต็มที่ ได้มีการทำงานบูรณาการอย่างที่ท่านพูด หลายๆครั้งว่ารัฐบาลเองมีการทำงานร่วมกันทุกกระทรวงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะเราจะเห็นเลยว่ากระทรวงศึกษาธิการที่สามารถทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขได้แต่ก็ยังไม่เห็นรูปธรรมอะไรที่มีความชัดเจนดิฉันได้เข้าไปในสถานศึกษาค่ะได้ไปสอบถามความพร้อมของโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่หรือแม้แต่เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆโรงเรียนมีความพร้อมค่ะอยู่ที่ผู้บริหารจะดำเนินการเมื่อไหร่เท่านั้นเองและถ้าหากว่าได้รับความร่วมมือกันอย่างพร้อมเพรียงอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถนะคะไม่ใช่หยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือว่า work from home กันตลอดเวลาฉันคิดว่าปัญหาที่ต่างๆที่เราประสบอยู่หรือว่าได้รับร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่ตอนนี้ อยากที่จะให้ทางรัฐบาลได้ทราบว่าผู้คนยังรอการช่วยเหลืออยู่ที่บ้านกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากโรงพยาบาลที่มีเตียงไม่จำไม่เพียงพอรวมถึงสถานพักคอยต่างๆที่มีจำนวนเต็มขึ้นอย่างรวดเร็วถึงแม้ว่าจะมีข่าวที่พยายามจะสื่อให้พี่น้องประชาชนว่าสถานการณ์ดีขึ้นมีผู้ป่วยได้กลับบ้านเพิ่มมากขึ้นแต่ท่านประธานทราบไหมคะว่าผู้ป่วยเหล่านั้นน่ะก็คือยังไม่ได้หายดีหรือว่าไม่ได้กักตัวครบตามจำนวนวันที่ทางโรงพยาบาลกำหนดไว้นะคะบางท่านกักตัวได้แค่แปดวันเก้าวันโรงพยาบาลก็ให้กลับบ้านก่อนแล้วค่ะเพราะอะไรคะต้องการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่บอกว่าเราสามารถส่งผู้ป่วยกลับบ้านได้เร็วแต่ยังรักษาไม่หายนะคะแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนไปผจญชะตากรรม โดยลำพังกับครอบครัวของพวกเขาค่ะนี่คือปัญหาจริงที่เกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่ฉันอยากจะแนะนำให้รัฐบาลนะคะได้ลองไตร่ตรองก็คือการทำงานอย่างบูรณาการที่แท้จริงไม่เพียงแค่เป็นการ เรียงร้อยถ้อยคำที่สวยหรูเท่านั้นนะคะแต่จะต้องนำไปปฏิบัติด้วย กระทรวงสาธารณสุขสามารถทำงานร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการได้โดยการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆนะคะในโรงเรียนที่ ตอนนี้นักเรียนหยุดเรียนกันแล้วก็มาทำเป็นสถานที่พักคอยไม่ต้องรอหน่วยงานอื่นๆมาเป็นสื่อกลางแต่ถ้าทำได้ทำทันทีแล้วก็ต้องลดขั้นตอนทางราชการต่างๆลงไปที่ต้องรอประชุมรอผ่านบอร์ดรอคำสั่ง รอเยอะแยะไปหมดค่ะในขณะที่พี่น้องรอความตายอยู่ที่บ้านขอบคุณท่านประธานค่ะ
มีท่านสมาชิก ประสงค์จะอภิปราย อยู่สามท่าน ท่านธนกร ท่านสำลี ท่านปริญญา